สวัสดีครับผมวันนี้ก็ มาเจอกันอีกหนึ่งคลิปนะครับในช่อง The ขุนพลStudioนะฮะ นี่ก็สั่งของมานะครับเป็น ไฟมะรุมนะฮะเขาเรียกไฟมะรุมนะครับ เป็นสีฟ้าโอเคที่เรายังทำคลิปไว้ติดด้านข้างนะฮะด้านหน้ากับด้านหลังเรายังไม่ได้ติดวันนี้วันว่างนะฮะก็ เราก็จะมาติดเพิ่มนะครับอันนี้คือถูกๆนะฮะไม่ได้ติดแบบว่า ต้องใช้เงินเยอะนะฮะมะรุมนี่เส้นละก็10-20นะครับที่สั่งมานี่ก็4เส้น นะครับ สายไฟนี่เราสั่งมานานแล้วนะครับ โอเควันนี้นะฮะเดี๋ยวก็มาติดตั้งกัน นะฮะอันนี้ผมติด ตั้งไว้แล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะฮะผมใช้ก็อุปกรณ์ก็มี แค่ นี่นะครับ กาวร้อน นะครับแต่ความคงทนก็มันก็ใช้ไม่ผมว่าก็ไม่ค่อยนานเท่าไหร่นะฮะถ้าเราลุยน้ำหรือลุยอะไรมากก็ไม่น่าอาจจะหลุด นะครับเป็นการติดตั้งที่ไม่ได้คงทนนะฮะ ยังไงก็ เป็นหนึ่งแนวทางในการติดนะครับง่ายๆนะครับ เดี๋ยวไงลองไปดูนะครับถ้าเกิดเราติดพลาสติกติดอะไรน่าจะคงทนอยู่นะไม่ดีเราไปติดที่ใต้ท้องมันอาจจะมีฝุ่นหน่อย โอเคครับ เดี๋ยวเราก็ติดช่วงเว้นช่วงให้มันถี่ลงถี่ขึ้นนะฮะนี่ก็เป็นสวิตช์เครื่องบินนะที่เราสั่งมา เหมือนกัน นะครับแต่เราติดไว้ที่ตัวรถแล้วฮะอันนี้เราสั่งมาเพิ่มเป็นสีฟ้า เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนข้างในด้วย โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูใต้ท้องรถนะฮะผมก็ได้ทำการ เดินเส้นแล้วก็วางกาวไว้เรียบร้อยโอเคเดี๋ยวไปดูกันใต้รถนะครับ เดี๋ยวเสร็จยังไงก็เดี๋ยวตอนค่ำๆกลางคืนก็เดี๋ยวผมก็ ท้ายคลิปก็จะเป็นการเปิดไฟให้ดูนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวไปดูกัน นี่ใต้ท้องของเรานะฮะE-CAR เราก็จะแบบผุๆนิดนึงแต่ก็ นี่ฮะในการเดิน แบบนี้นะฮะ กาวเราก็ยิง เลาะไปเลยนะครับตอนแรกจะติดกับกันชน นะฮะมันจะเห็นรางไฟแล้วก็ผมว่ามันไม่สวย นะครับหรือใครมีแนวทางนะเป็นใช้เหล็กเส้น ยึดยาวก็ได้นะฮะใต้ท้อง ยึดยาวเป็นแผ่น ก็ได้นะฮะ เป็นเหล็กเส้นแบนๆนะผมว่ามันก็สวยดี แต่นี่ผมใช้ติดระนาบไปกับตัวรถเลยนะครับนี่ครับ ก็ใช้กาวยิงนะครับ กาวติดเอานี่นะ โอเคอยู่แต่ตอนที่เรายิงนี่เราก็ใช้สกุไลถูๆมันหน่อยนะครับ ถูๆพื้นมันหน่อย นะครับกาวมันจะได้อยู่นะครับ ก็โอเคนะฮะก็พออยู่นะครับ เนี่ยฮะผมก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราก็สายเส้นนี้ก็ต่อเข้ามันจะมีรูด้านข้างนะครับ เดี๋ยวซึ่งมองไม่เห็นนะโอเค นะครับจะมีรูด้านข้างที่จะเข้าในตัวรถนะฮะเราก็เดิน เลาะด้านข้างประตูไปข้างในรถนะครับ นะ คือมันจะมองไม่เห็น โอเค นี่นะครับ มันจะมีรูตรงนี้นะครับของ E-CAR นะฮะเดี๋ยวเราเลาะ เดี๋ยวเราก็เดิน เลาะไปตามตัวรถเลยนะครับติดกาวเนี่ยแล้วก็เดินไปตรงนี้ เข้ารูนี้นะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาลุยต่อนะครับ เดี๋ยวเก็บงานเสร็จแล้วก็กลางค่ำกลางคืนก็จะมาเปิดให้ดูอีกที โอเคครับผม โอเคตอนนี้ก็เรา ต่อสาย ตอนนี้นะฮะเราก็ต่อสายเข้ามาหมดแล้วนะครับ ทั้งหลัง ข้างหน้าแล้วก็ข้างหน้านะฮะตอนนี้ผมต่อข้างหน้าไปแล้วนะครับ ก็คือใต้กันชน นะครับ เดี๋ยวไปดูกัน โอเคตอนนี้ผมก็ได้ต่อไว้นะฮะด้านใต้นี่นะครับ ก็ใช้วิธีเดียวกันกับข้างหลังนะครับ ตอนนี้มันคือมันไม่เห็นนะติดใต้คาน คือติดใต้ตัวคานนี่นะครับ ตัวคาน นะครับที่ยึดกับกันชนนะฮะแล้วก็เดิน สายนะฮะ เข้าไป วิ่งเข้าไปนะครับ วิ่งเข้าไปด้านหน้านะครับ นี่นะฮะ แป้นที่เราเคยทำคลิปไว้นะครับ ที่ปุ่มสตาร์ทเนี่ยฮะยังไม่มีเวลาจะทำนะครับอันนี้ก็อยากติดไฟใต้ท้องก่อนนี่นะฮะอันนี้สวิตช์ นี่ครับอันนี้เราก็ต่อเส้นนี้ในชุดนี้นะฮะเป็นสีฟ้านะครับ สีขาวนี่ผมกะว่าจะเป็นไฟสปอตไลท์ด้านหน้านะฮะ เดี๋ยวค่อยต่อกันอีกทีนึงโอเคตอนนี้ก็ได้ทำงานต่อเรียบร้อยนะฮะเดี๋ยวเราก็ ให้รอใกล้มืดกว่านี้ฮะเดี๋ยวจะลองมา test กันดูนะครับผม โอเคเดี๋ยวประกอบตรงนี้ก่อนนะครับ โอเคตอนนี้ก็ประกอบเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราก็ไปดูตอนมืดๆหน่อยนะครับ ว่าเรา เดี๋ยวเราจะเทสก็คือเดี๋ยวผมจะลองเปิดดูก่อน นะครับ ว่าใช้ได้ไหมแล้วก็แก้ไข แล้วก็เดี๋ยวก็มาดูตอน มืดอีกทีนะฮะว่าจะเป็นยังไงนะครับผม ตอนนี้ติดรอบคันละ อันนี้กะว่าอันนี้ ก็คือไฟใต้ท้องนะครับ อันนี้กะว่าจะเป็นสปอตไลท์หน้านะฮะ โอเคตัวนี้เดี๋ยวดูอีกทีนะฮะ ถ้าได้ก็จะติดไฟบนหลังคา นะครับ โอเคเดี๋ยวผมสตาร์ท <laughs> ยังไม่มีเวลาจะทำเลยฮะเดี๋ยวต้องศึกษาก่อนนะครับ ว่าจะถอดตัวไหนใช้รีเลย์อะไรไหมครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดู รอตอนเย็นนะครับ เดี๋ยวเราตัดไปตอนเย็นนะครับผม โอเคโพเพแล้วนะฮะ อันนี้ก็อาจจะยังไม่มืดเท่าไหร่ แต่ก็เดี๋ยวเราลองเปิดดู test ดูก่อนนะครับ นี่ อันนี้ผม test ดูแล้วนะว่าติดนะครับ เดี๋ยวเราเปิดสวิตช์ที่เราทำไว้เหมือนกัน โอเค นี่นะ นี่ครับ ก็จะประมาณนี้นะฮะ นี่ นะครับ มันจะไฟจริงมันจะไม่ถึงขนาดนี้นะ อันนี้เป็น ภาพจากกล้องนะ มันก็เลย นี่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สีไม่เหมือนกัน นะครับ ข้างๆออกจะเข้มกว่านะแต่ภาพจริงนะครับ นี่ นะครับที่เราติดตั้งไว้ นี่ครับ นี่นะครับ โอเค ทีนี้ด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูด้านหน้านะครับ โอเคด้านหน้าเรา เนี่ย อันนี้ติดไว้ใต้คานนะครับ นี่นะครับ ติดไว้ใต้คานกันชนนะครับ นี่นะครับ ก็โอเคครับ ยังไม่มืดเท่าไหร่ ซื้อมาคนละหลอดกันนะครับ สีมันก็จะไม่เหมือนกัน คนละล้านนะครับนี่ โอเค ถือว่าใช้ได้แล้ว ครบละหน้าหลัง ข้างๆนะครับ จริงแล้วเราต่อกับไฟหรี่ก็ได้นะฮะแต่เพียงแต่ว่าถ้าเกิดต่อไฟหรี่เดี๋ยวเปิดปุ๊บมันก็จะติดตลอด นะครับ อันนี้เราต่อสวิตช์แยกก็เลย ปิดเปิดได้นะ เราไว้โชว์อย่างเดียว นะครับ โอเค นี่